กราบสวัสดี FC ทุกคนนะครับ แนวทางลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคม ก็มีมาฝากเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นก็มาดู ผลหวยลาวงวดที่ผ่านมางวดประจำวันพุธเนาะออก 291697 มาดูแนวทาง ที่ผมให้ไป ก็จะมีอะไรเข้าบ้างเนาะ291697 ใช่ไหม มาดูชุด2ตัวที่ให้ก่อนก็จะมี 36 37 38 26 27 28 16 17 18เขามาที่16ล่างตรงๆเนาะ ชุด3ตัวที่จับให้ก็มี136 137 138โลหลักหน่วยผมวาง6 7 8หมดเลย ก็จะมีเลข7แต่ชุด2ตัวจะได้1กับ6นี่ เขาไม่มาบน3หายไปเลยตัวเน้นไม่เข้านะเข้าตัวรอง16ของผม เอากลับมาปังอีก ส่วนเลขตาราง ไม่มีเลข9ใช่ไหม มี2มี อะไร1 6 7อ้าว4ตัวขาดไปตัวเดียว <laughs> ก็คือเลข9ถ้ามีเลข9ก็จะครบทั้ง6ตัวเลยนะรอบนี้ มาดูแนวทางกันใหม่สำหรับรอบนี้ เดี๋ยวผมขอนำสูตรมาให้ดูเหมือนเดิมซึ่งสูตรนี้เขาเดินดี10หน่วยมาตลอดนะ10หน่วยบนล่างมาตลอดก็นำมาฝาก ให้ดูให้พิจารณา เผื่อ ใครจะชอบเนาะการคิดคำนวณ มาดูสูตรแรกนะสูตรแรกก็ ใช้หลักพันบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วย4ของที่เนาะ1บวก1เป็น2 2บวก7เป็น9 9บวก4เป็น13 13ใส่3 4อีกสูตรหนึ่งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยบนแล้วก็บวกด้วย4ของที่6 2 12 12บวก7เป็น19 19บวก4เป็น23ด้วย3กับ4ตัวเลขตัวเดียวกันนะ3กับ4 <laughs> ตัวเลขตัวเดียวกัน3 4อย่างนั้นจับวิ่งเลยดีกว่า ตัวเด่นรอบนี้ผมให้3 4วิ่งรูดเนาะ ถ้าใครชอบแบบนี้นะผมให้ตัวนี้เลย3กับ4ไม่แน่ใจว่า จะมาตัวไหนอาจจะมาคู่นะ รอบนี้3กับ4หรืออาจจะมาแค่ตัวเดียวก็มีสิทธิ์เป็นไปได้3กับ4 3กับ4ถ้าเราจะประกบคู่เราจะนำ ตัวไหนมาประกบนะ มาจับใส่เลขในมาจับใส่ในตารางกันก่อนตารางพารวยรอบนี้3 4อีกสูตรหนึ่งคิดว่าตัวไหนจะมาดี อีก ตัวที่ผมมองไว้นะก็จะมีเลข9เลข8ไม่น่าจะหลุด จาก4ตัวนี้ถ้าหลุดจาก4ตัวนี้ อีก ตัวที่อาจจะมาก็คือเลข7เลข0หายไป เลข1เขาเดิน เลข1เขาทิ้งไปงวดหนึ่งแล้วกลับมาเดินต่อหรือยังไง0จะมาหรือเปล่า เลข2เลขที่หายไปเลยก็คือ หายจากหวยลาวนะตอนนี้ก็คือเลข2นะ <laughs> เลข2จริงๆ ใครได้สังเกตบ้างหรือเปล่านะ หวยลาว เลข2เขาไม่มาเลย เขาจะเปลี่ยนกันมาที่0กับ1 3 5 4ตัวนี้เป็นตัวพระเอกเลย0มาระยะหนึ่งแล้วก็ทิ้งช่วงไป ตอนนี้กี่งวดแล้ว 3-4 งวดหรือเปล่าแล้วเขาก็ทิ้งมาที่1ในรอบนี้ผมยังมองว่าตัวไหนมันจะมา เอาผมขอวาง เลข0ให้ก็แล้วกันนะ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ เลข0ให้อีกตัวหนึ่งนะ คิดว่าถ้าจะมาก็คือน่าจะเป็นรอบนี้แหละอะ เลข0เอามาดูการประกบคู่กัน การประกบคู่ที่ผมให้ไปนะก็จะมี ตัวนี้เลยนะ จับตัวไหนก่อนตรงนี้ก็ได้3 8 3 9 3 7 3 4แล้วก็มี 4 8 4 9 4 7 0 3 04แล้วก็มี 98อ่ะ อันนี้ คือ10ชุดบนล่างที่ผมวางไว้ ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะผมจับ ตัวนี้ให้4 3 9 3 0 4แล้วก็749อ่ะอันนี้คือชุด3ตัว ที่ ชอบนะ439 304แล้วก็749มาดูตัวเน้น กันก่อนนะ ตัวเน้นที่เน้นให้ก็จะมี39 49 04 38 48อ่ะผมเน้นให้5ชุด38 39 48 49แล้วก็04 04ตัวอื่นก็จับได้ตามอัธยาศัยแต่ตัวที่เน้นก็คือ ชุดนี้ ตัวที่ มองไว้ ที่ผมชอบก็จะมีนี้ชุด3ตัวนะ ผมเน้นนะ7 4 3 9นะ4 3 9แล้วก็ลองลงมา7 4 9 3 0 4เป็นตัวรอง ไม่แน่ตัวรองอาจจะมา3 4โอเค ก็ ดู ประมาณนี้สำหรับแนวทาง ขอให้ตัวเน้นเข้าก็แล้วกันเนาะ ตัวเน้นเข้า ที่ไม่น่าจะพลาดจริงๆนะ สองชุดเน้นจริงๆนะ 4ชุดดีกว่า 4ชุดเน้นจริงๆที่ผมมองไว้นะก็จะมี4ชุดนี้นะ ก็จะมีชุด38 38 48 39 49เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะ39 49แล้วก็มีอะไรอีก เน้น2ชุดเลยดีกว่าที่ชอบที่สุดนะก็คือชุด39กับ49เน้น <laughs> เน้นนะเน้นย้ำคำว่าเน้นเนาะ โอเค เน้นให้2ชุดเน้นถ้าจะหนัก ชุดนี้นะน่าจะมาที่ ไม่บนก็ล่างไม่แน่ใจนะ แต่ชอบ2ชุดเน้น39 49ชอบที่สุด ถ้าไม่พลาด39 49โอเค ถ้า0มานี่มี2มีที่จับให้04 03อย่ามา09ก็แล้วกัน <laughs> โอเคเลขในตารางก็ประมาณนี้ก็ถ้า ชอบแบบอื่นก็ลองไปจับดูนะรูดวิ่งผมให้3กับ4ก็แล้วกัน คิดว่าไม่น่าจะหลุดนะ3กับ4ต้องมีให้เห็นนะแต่ไม่รู้ ถ้าไม่เบิ้ลอ่ะผมจับน่าจะ เข้าวินขอให้ตัวเน้น2ตัวนี้มา ก็แล้วกันโอเคครับสำหรับแนวทางวันนี้ ก็ ฝากให้พิจารณาเนาะ รับชมคลิปจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ